ทักทายคุณผู้ชมนะครับ ผม Q TAYME นะครับ ตอนนี้อยู่ที่พารากอนครับ มี flagship store แห่งแรกของ vivo เปิดย้ำว่าแห่งแรกของประเทศไทย และแห่งแรกของ Southeast Asia ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก ๆ อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาดูกันได้เลยนะครับ ที่พารากอนเปิดเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่ามีของใหม่ ๆ มีอะไรใหม่ๆเนี่ยจะมาโชว์ที่นี่ที่แรกเลย รวมไปถึงสมาร์ทโฟนอย่างพวก concept phone ด้วย ยังไม่มีวางขาย แต่ว่าเป็นคอนเซปต์เนี่ยก็จะเอามาโชว์ที่นี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูคร่าวๆว่าที่นี่มีอะไรกันบ้างไปชมกัน และเก้าอี้ตัวที่ผมนั่งอยู่นี่นะครับ เรียกว่าเป็นงานดีไซน์ที่สุดยอดมากๆนะครับ เป็นไม้หมดเลยนะ แล้วเขาทำเป็นรูปคลื่นเสียงนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ vivo มาช้านานเหมือนกันในเรื่องของการฟังเพลงหรือว่าการให้เสียงที่ดีนั่นเองครับ ตรงนี้นะครับเป็นโซนที่โชว์ Product นะครับ ก็จะมีตัว Product อยู่นะครับ แล้วก็แน่นอนมีข้อมูลต่างๆของ Product ที่เขาโชว์อยู่ด้วยนะครับ ก็เป็นการออกแบบที่เก๋มากๆเลยเป็นกระจก แล้วเขาบอกว่าที่ทำเป็นกระจกแล้วมองเห็นหน้าเราอย่างนี้ด้วยเนี่ย คือเอาไว้เราแบบลองถ่ายเซลฟี่ได้จาก Product ของเขาเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเก๋มากๆ
ค่าออกกล้องห้าร้อยห้าสิบบาท
เจอ คิดตังค์หมดทุกอย่างเลย
ห้าร้อยห้าสิบเองพี่ ช่วงนี้มันลำบากกันนะ
มาเหมือนกันนี่เจอณดุดนะฮะสเต็ปกีกนะครับ
ฝากใครฝากติดตามช่อง
เออ
Q TAYME ด้วยนะครับ
ครับผมฝากติดตามสเต็ปกีกครับโอ้คนตามเยอะมาก
แต่เหมือนเราสลับกันนะ
เออเออเออนะ และนี่ก็คือบรรยากาศในช็อปนะฮะ Flagship Store ของ vivo แห่งแรกของประเทศไทยและแห่งแรกของ Southeast Asia นะครับ เอามาให้ชมกันคร่าวๆ อันนี้เขายังจัดไม่เต็มนะ พอดีวันนี้มีงานเปิดตัวนะครับ ยังไงใครที่สนใจมาที่พารากอนนะฮะชั้น สาม นะครับ แวะมาเยี่ยมชมกันได้เลย หลังจากนี้ไปรับรองว่ามีอะไรใหม่ๆ มาให้คุณได้ชมกันแน่นอนสำหรับผลิตภัณฑ์ต่างๆของ vivo นะครับ ต้องบอกว่าของเขาดีจริงๆนะครับ ส่วนวันนี้พาชมกันง่ายๆ สั้นๆ แบบนี้ไว้เจอกันใหม่กับผม Q TAYME นะฮะวันนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ